สวัสดีครับพบกับลุงเล่าเรื่อง YouTube กันอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้คือคลิปการพยากรณ์ 12 ราศี ในเดือน กรกฎาคม 2564 นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ราศีแรก คือราศีเมษนะครับราศีเมษ คุณคงต้องนำความสามารถพิเศษของคุณหรือความถนัดของคุณออกมาเพื่อช่วยให้การทำงาน หรือช่วยให้งานที่คุณรับผิดชอบอยู่นั้น สำเร็จเสร็จสิ้นลุล่วงลงไปได้ คุณจะมานั่งเฉยๆและปฏิบัติงานไปตาม สิ่งที่รับมอบหมายเฉยๆไม่ได้คุณอาจจะต้องมีการพลิกแพลงมีการนำความรู้ความถนัดของคุณหรือสิ่งที่ คุณพยายามไม่บอกว่าคุณทำเป็นหรือคุณรู้ ออกมาใช้นะครับในช่วงนี้ สำหรับการเงิน ช่วงนี้ถือว่าสันโดษอยู่นะครับต้องลดรายจ่าย ค่อยๆชะลอการซื้อของ เพราะว่าถ้าคุณมองถึงอนาคตมองถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นแล้วคุณคงจะรู้ว่า เงินเก็บมีเท่าไหร่ก็คงไม่เพียงพอนะครับ ความรักคงต้องมีการเปลี่ยนพฤติกรรมหรือเปลี่ยนทัศนคติกันบ้าง เพื่อให้คุณนั้น ได้ในสิ่งที่คุณอยากได้ สำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการ สุขภาพคุณแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ เลขมงคลที่น่าสนใจในเดือนกรกฎาคมคือเลข 821 สำหรับราศีพฤษภ งานหรือหน่วยงานของคุณที่ทำงานด้วยนะครับคุณยังมีความสุขดีทำงานร่วมกันด้วยความสามัคคีงานสำเร็จลุล่วงได้เป็นอย่างดีนะครับ การเงินในช่วงนี้คุณใจดีใจใหญ่เป็นคนมีน้ำใจนะครับใช้จ่ายเพื่อคนรอบๆข้างมากกว่าตัวคุณเองนะครับ ความรักคนโสด ระวังจะเกิดเร็วจบเร็วมาเร็วไปเร็วนะครับ หรือบางทีคุณอาจต้องใช้เทคนิคใช้แท็กติกบ้างนะครับเพื่อเป็นการชนะใจของคนที่คุณกำลังชอบพออยู่นะครับสุขภาพแข็งแรงปกติดีเลขมงคลคือเลข144คนที่เกิดราศีมิถุน งานเกิดความลังเลตัดสินใจไม่ได้มีปัญหามีความเครียดขึ้นมาการเงินอาจมีรายจ่ายแบบไม่คาดคิดหรือไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนนะครับความรักคุณมีเสน่ห์เร้าใจอยู่นะครับในช่วงนี้ และคุณอาจจะต้องมีการเดินทางที่จะเกี่ยวเนื่องมาจากความรักหรือเกี่ยวกับคนรักของคุณ สุขภาพออกกำลังกายและดูแลสุขภาพด้านการกินการพักผ่อนบ้างนะครับ เลขมงคลมีเลข 7 5 ราศีกรกฎ การงานดีมีความสุขนะครับช่วงนี้การทำงานกันเป็นทีมมีการช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีการเงินคุณมีการบริหารการเงินที่ดีมีการเก็บเงินที่ดีอยู่แล้วความรักต้องกล้าปรับปรุงตัวเองเพื่อคนรักนะครับอย่าลังเลในการที่อาจจะต้องเลือกสิ่งที่ดีและสิ่งที่เหมาะกับคุณเองนะครับ สุขภาพดูแลร่างกายดีนะครับช่วงนี้แข็งแรงเป็นปกติ แต่ถ้าเกิดคุณใช้ชีวิตที่ผ่านมาโดยไม่มีการดูแลเลยช่วงนี้อาการเจ็บป่วยอาจจะแสดงออกมาให้คุณเห็นได้นะครับ เลขมงคลมีเลข 6 1 2 ราศีสิงห์ เป็นช่วงของการเก็บเกี่ยวผลที่มาจากความพยายามความตั้งใจจากการทำงาน ถ้าคุณทุ่มเทตั้งใจเต็มที่มาโดยตลอดผลที่ออกมาก็ต้องเป็นไปตามที่คุณตั้งใจไว้นะครับ การเงิน มีปัญหา ลองเปลี่ยนวิธีคิดวิธีใช้วิธีเก็บใหม่อีกทีนะครับ ความรัก ระวังความใจดีความขี้สงสารของตัวเองนะครับจะทำให้คุณเดือดร้อนเอาง่ายๆ อารมณ์คุณอาจจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาขึ้นขึ้นลงลงไม่แน่นอนอยู่ในช่วงนี้ สุขภาพ พักผ่อนน้อยระวังอาการวูบหรือหน้ามืดไว้บ้าง เลขมงคลคือเลข 66 ราศีกัน คุณมีความมุ่งมั่นมีความทุ่มเท และคุณก็มีภาระความรับผิดชอบต่องานที่คุณทำนั้นสูงงานก็มีมากมีเยอะพอควร การเงินเป็นปกติดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับในช่วงนี้ความรัก คุณทุ่มเทดูแลรับผิดชอบคู่ครองคนรักของคุณเป็นอย่างดีจนบางครั้งก็หนักเอาการอยู่ระวังสุขภาพ จะกำเริบที่เกี่ยวกับเรื่องของภูมิแพ้น้ำเหลืองและพวกความดันไว้บ้าง เลขมงคลมี 1 2 3 ราศีตุล งานอาจมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันแบบนึกไม่ถึงไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้คาดการมาก่อน อาจรวมถึงการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะครับ การเงินคุณหมุนเงินได้อยู่นะครับในช่วงนี้มีความสามารถในการจัดสรรเงินอยู่ ในช่วงนี้นะครับระยะยาวไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับอาจมีปัญหาได้ ความรักคนโสดคนมีคู่มีความสุขดี สุขภาพระวังโรคภัยที่มาจากการรับประทานอาหาร หรือทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์มากเกินไปนะครับ เลขมงคลมี 1 2 0 ราศีพิจิก ช่วงนี้ คุณมีความรู้สึกมีความคิดค่อนข้างที่อยากจะทำอะไร คิดอะไรตามลำพังไม่ค่อยอยากเข้าสังคมหรือพบปะกับผู้คนมากนัก ความรักคนโสดมีโอกาสเริ่มต้นกับคนที่ชอบพอกันอยู่นะครับ หรือ มีโอกาสเริ่มต้นกับคนที่เพิ่งเริ่มคบหาดูใจนะครับคบใครบางคนอยู่ ก็มีโอกาสที่จะไปต่อกันได้เรื่อยๆนะครับสุขภาพต้องมีการวางแผนดีๆให้กับชีวิตคุณต้องมีการแบ่งเวลา ไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนการออกกำลังกาย การทำงานการดูแลสุขภาพต่างๆให้ดีให้เหมาะสมนะครับเลขมงคลมี 9 1 4 ราศีธนูการงานระวังช่วงนี้อาจจะพบปัญหาได้คุณควรต้องมีความละเอียดรอบคอบให้มากหน่อยนะครับช่วงนี้หรือบางทีถ้างานเจอปัญหาแล้วก็ให้รีบแก้ไขอย่า หมกอย่าซ่อนเอาไว้นะครับมันจะบานปลายได้การเงินคุณกระตือรือร้นนะครับพร้อมเริ่มกับสิ่งใหม่ๆซึ่งอาจจะเป็นการขยายงานการเปลี่ยนตำแหน่งเลื่อนตำแหน่งที่มันจะทำให้รายได้เพิ่มขึ้นนะครับ ความรักวิตกกังวลลังเลคุณแยกแยะปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ค่อยได้ไม่รู้ว่าอะไรคือสาเหตุกันแน่นอนนะครับสุขภาพระวังเรื่องเครียด กังวลไมเกรนหรือถ้ารุนแรงอาจเป็นวิตกจริตได้นะครับเลขมงคลมี 3 6 ราศีมังกรช่วงนี้การงานการศึกษาคุณมีความกระตือรือร้นมากเป็นพิเศษพร้อมเริ่มต้นอะไรใหม่ๆพร้อมที่จะลุยไปข้างหน้านะครับ การเงินคุณมีปัญหาติดขัดอยู่บ้างคุณอาจพบวิกฤตทางการเงินค่าใช้จ่ายอาจจะเยอะแยะไปหน่อยนะครับความรัก กลัวกังวลกับเรื่องที่ยังไม่เกิดหรือยังไม่เจอเลยนะครับคุณคิดมากคิดล่วงหน้าไปแล้วสุขภาพระวังเครียด และอารมณ์ที่มันไม่มั่นคงนะครับขึ้นขึ้นลงลงเลขมงคลคือเลข 7 3 ราศีกุมการงานช่วงนี้ใครที่ทำงานเป็นทีมเป็นหุ้นส่วนหรือ ต้องมีการช่วยเหลือพึ่งพาซึ่งกันและกันนะครับลักษณะเหมือนเป็นทีมงาน ผลนั้น ดีพบความสำเร็จนะครับคุณมีความพร้อมมีการผสมผสานมีการช่วยเหลือกันเป็นอย่างดี พบปัญหาอะไรก็ช่วยกันแก้ไขผ่านไปได้นะครับ การเงินต้องมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับรายได้ถึงจะสำเร็จถึงจะดีขึ้นนะครับ ความรัก คุณมีความสำเร็จมีความสุขที่มาจากความตั้งใจความทุ่มเทของคุณที่มอบให้กับคนรักและครอบครัวนะครับสุขภาพแข็งแรงปกติดีเลขมงคลมี1 2 9ราศีสุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้คือราศีมีน การงานใครที่เพิ่งเริ่มงานขอมีความมุมานะขยันหมั่นเพียรคุณมีโอกาสพบความสำเร็จได้ในไม่ช้า การเงินมีความเครียดมีความวิตก คุณอาจจะพบปัญหาเรื่องของรายรับน้อยกว่ารายจ่ายไปบ้าง ความรักบางคนอาจจะมีความไม่สมหวัง กับคนที่คุณคิดเอาไว้นะครับมีความเศร้าเสียใจอยู่บ้างแต่คุณลองมองดีๆคุณอาจมีสิ่งดีๆที่อยู่ใกล้ตัวมาทดแทนไม่ว่าจะเป็นคน หรือเพื่อนฝูง หรืออาจจะเป็นกิจกรรมอะไรต่างๆที่อยู่ใกล้ตัวคุณรอบตัวคุณเป็นสิ่งดีๆอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปขวนขวายหาอะไรที่มันห่างตัวออกไป สุขภาพระวังโรคที่เป็นเกี่ยวกับกรรมพันธุ์โรคติดต่อหรือโรคที่มันถ่ายทอดกันมาตาม เรื่องของสายโลหิตต่างๆนะครับ เลขมงคลมี 4 2 1 สำหรับคลิปการพยากรณ์คนทั้ง12ราศีประจำเดือนกรกฎาคมนะครับลุงก็ได้ทำนายเรียบร้อยครบหมดทั้ง12ราศีแล้ว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของการพยากรณ์เรื่องของการทำนายไว้บ้างนะครับ ฟังหูไว้หูลองคิดทบทวนว่าเรามีโอกาสที่จะพบจะเจอได้หรือไม่นะครับ สามารถติดตามรับฟังลุงเล่าเรื่อง YouTube กันได้ทุกสัปดาห์นะครับโดยเฉพาะในวันอาทิตย์และวันพฤหัสบดีลุงจะมีคลิปใหม่ๆออกมาให้ติดตามรับฟังกันนะครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปจากลุงเล่าเรื่องนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ